มาฆบูชา วันที่พระบรมศาสดา ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ แก่เหล่าพระอรหันต์ 1,250 องค์ ผู้ทรงอภิญญา ล้วนเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา ที่มาประชุมกันโดยมิได้นัดหมาย ณ เวฬุวันมหาวิหาร ในวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำ เดือน 3
คืนเพ็ญ พระจันทร์ลอยเด่นเจิดจ้า นบองค์พระศาสดา วันมาฆปุณณมี